ก็ก็มันอยากได้พอสิทุน บ่ทุนจะเถื่อมันหัว ก็ไปหมดทุนหัว
เขาบ่อยากหายเหยเนาะ <laughs> ทักทายสบายดีพี่น้อง ให้ซักยาวิตามินยาถ่ายก็ยังบ่ซักผู้สิทุน จนบ่ได้ซักเอาซะซื่อๆซักยามนี่ก็คือเก่าแล้วบ่มีฮอดหญ้าเนาะแม่ ถ้าซักเดือนหกพู้นแหละ สิซักวิตามินให้อีดำนำได้แม่ให้ลูกมันใหญ่
โอ้ยมือมัน
ทักทายสบายดีกันพี่น้อง
บ่ได้จังว่าบ่
เห็นบ่ตาจ่อยของงัว มีแห้งแล้วมันได้ตัวแม่นะ ยิ่งบ่คิดนะมันสิได้ตัวแม่ให้ คิดว่ามันสิได้ตัวทึกอีกคือเก่า หากเบิ่งท้องมันบ่ใหญ่คิดอยู่ว่ามันจะได้ตัวแม่ว่ะ เฮาก็บ่ได้คิดได้ว่าลูกมันสิหมกปานนี้นะแม่เฮาคิดโอ้ยท้องมันน้อยๆนี่มันบ่หมกดอกว่ะ เสื้อแขนยาวบ่ใส่เป็นหวัดเป็นไออยู่นะ เฮ็ดของบ่ได้ อาบน้ำแล้วอย่าลิ้นเปื้อนเด้อ นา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  พอมึงเห็นนะหายถ้าได้อาบน้ำแล้วอุ้มมานะมันเปื้อนนะ มาบ่สั่งมื้ออื่นนะ
มาแล้ว
อาหารเกิดพี่น้อง เอายายคือบ่เอาทางเหงามันยาย มีดนะ
ต้องได้คือกัน
โอ้ตายตายตายเอามีดขอพันอันกระดูก
ผ่าบ่ได้
ผ้าไปใส่เบิดแหละ
ผ่าอีกเลย
โอ้กระดูกใหญ่ซ้ำอย่าพาอย่าพาสิไปเอาผ้ามาให้นี่ หมูเอ้ยมันหนาวนะขึ้นมาเทิงพี่ลูก นอนเพียบคมๆมักพริกขั่วพ่อบ่แม่
แล้วมันบ่โบ้นะบ่ก่อนแก่
สิปิดมักเพชรก็มักเพชรขั่วก็เบิด สิเด้ ปิดมักเพชรพี่น้อง
ผ้าบอกเขา โอ้ย
อ้าถูหมอกะ
แม่มือนี้เฮาจึงมาแต่งหน้าเครื่องสำอางของไม่เรียก เต็มหายน้ำเบอะเลย
โอ้มือน่ะก็ไปขายปลาเมียน
ไปนะ
ขายเครื่องแนวฐานะแม่งเลย
ท่านน่ะ
เป็ดออกจนมักลายหั่นน่ะ ไผเฮ็ดน่ะ ฮะ
ที่น้ำเผา
ฮะ
ก็จะดิ่งอยู่
นั่น ลิ้นนั่นแหละโตไผสิยอมรับว่าเฮ็ดจักเทื่อโตหั่น
ไปหาฮาวีฮาอาวีมาวีโคเขาแล้วถ้าถ้าจะเอาน้ำใจเขาแล้วจะวี
ไม่ค้อนไม่ค้อนไม่ค้อน คะแนนนั้นมันได้สิไหลออก
บาทเดียวเลยบอลน่ะ
เออบาทเดียวบ่ยังจังได้สองร้อย
เท่าใดอะนะ
หัวเราะไอ้บ่
มึงอย่าว่าวได้เปิ้น
แค่มันตกห่างทางนะ คนตกหัวมันติดไปเลย
รถน้ำก็มีได้เห็ดขี้ลายแห้งอีหลีกะโบ
น้ำกับโบลดมาโหดใส่จักดี เจ้าก็จะ
ตะโกนมันก็ได้ขัวซองเทื่อเดียวเท่านั้นแหละนี่นะซองเทื่อนี่ครึ่งโล
โอ้ยมัดเด้เอ้ย
แต่อีหยังเนาะบ่คิดบ่ว่าเมียมาเมื่อยๆน่ะสิเฮ็ดแนวใด
พังบ่ได้ก็อย่าพังตัว
คือบ่มีความสุขกระโดดแท้
จัก มันลกมัดก็ทำไมเมื่อยก็นอนก็บ่ได้ วู้ เมื่อยพอนอนบ่หลับ
เฮ็ดเฮ็ดเวียกเมื่อยมาสินอนจมเจ็บแจบ
เอออันนี้บ่ พ่องสองพ่องพลิกไปทางใดก็คือกัน จะเป็นซา เป็นไปสั่ง
ท่านกินยาน่ะรับอยู่บ่
รับอยู่ เจ้าสิ รับสินะ ว้า ก็เป็นอัน คนหา
จงหาเอาใส่กระบอกกระเบือใส่หั่นใส่นี่ตำติ้มอีกแล้วบัดนี้
บ่เป็น
เบิดแล้วเด้นี่ครึ่งโล
ไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยได้นอน
เอามาบางหนึ่งอันนี้พอครึ่งเดือนจ้ะ
บ่ บ่บ่นอนก็ได้
สุบแล้วนะยาย
ทุกเดือนละ ถูกแล้วแม่ก็ต้องห้ามน้ำอำนายฉันเชื่อว่า
เออเห็นมันแล้วรู้แล้ว
อยากแจวบ่หลายแจวน้อยเดียวซองไปดิบเลย
อืม ชำนั้นแล้วยังบ่ได้ขัวจักมื้อใดล่ะสิได้ขัว
ไปเอาในหลักมันมาใส่อยู่มีแต่ที่ คมคมคมแซ่บ
อืมคมแซ่บๆอันกระดูกมันสิได้สิเข้าตู้ไว้
อืมเอาถุงยางมา
ได้ถุงยางเก่ามันบ่ได้บ่ แล้วก็เอาถุงยางใหม่ซ้อนเอา
เบิกหอม
ผักเสริมมันได้มีอยู่
เออมันโอเค
ผักบุรพาได้นะหั่นน่ะส่วนหลายนะผักเสริมบ่ได้มี
อ่ะหลอกไป
ผักเสริมตัวบ่ได้ล้างพี่ ส่วนหลายมีแต่บุรพา อาหารเกิดสิ้นสองร้อยบาทไอ้เนี่ยอยู่กินเทื่อเดียว
กินคนเดียว
โอ้ยมึงอย่าว่าเปิ้นมึงสิเอาหนูมาแต่ไส อืม อยู่ห้องบ่อึดแล้วประสาทมึงนอนก้นอยู่เบิดคืนน่ะ
มันอึดสิอึดยังหนูมันละคนบอกไปเอามัน มึงอย่ามาว่า มึงมานี่เธอได้คืนเนี่ยกูไม่ได้กินหนูพอโต อีหมู
มึงหาว่าคือเพิ่นหั่นแหละเปิ้นอีหยังกะ
กูละมันอยากแต่กับหนูนะมาหมกมาลาบกระเสะ มันบ่ได้กินจักเถื่อ มันบ่ซื้อกูบ่ได้กิน
อู้พอเออจะอย่าขาดเด้ ปิดถอด คันพังได้ก็บ่ว่าดอก ทงจักทงยางทงยาปลดออกคือว่าใหม่ๆเขาบ่พอได้ใช้ เก็บไว้หากบ่ได้ใช้ น่าจะว่ามาขายในนี้เฮาคิดแต่พออีหมูฮู้ได้ไก่ไข่ในนี้นะ เพิ่นว่าหามันบ่เห็นบ่เห็นเพิ่นว่า มันผักแล้วมันบ่ออกแล้วมันผักแล้วเนาะแม่ ต้มมันซีนบักโบเอาให้น่ะก็มันมันได้
อ๋อต้มสักกัน
อือเว้นนี่นะมันมัน ป้าพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจพี่น้องยายสิซิมบ่น่ะยาย
ชิมแล้ว
ซิมแล้ว
ชิมมาดิ
ยันว่าแกมาเครือสิซิมอีก
เราชิมหลายเถื่อแล้วนะ
หิวข้าวบ่
เป็นสดบอกบริเหี่ยวหรอกอยาก
คือบ่เอาข้าวมาตั้งซะโลด นะสิ
ชิมสองสามเถื่อนะ ชิมอีกเหรอ
ซิม มะเขือใส่อืมเอาข้าวใส่อีกที่เป็นตาสิแซ่บแท้ เนื้อสดๆพี่น้อง ไปเลยเด้อจ้าฝากเบิ่งฝากซับฝากเป็นกำลังใจพี่น้องชมคลิปแต่ตอนจบปกขามโฆษณาเด้อจ้าบ๊ายบาย ตอนกินคือสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง